คือรูนู้นเลยข้างบนน่ะ ใครจะโยนให้ปิยะ
สุทิน ใครโยนให้สุทิน
ผมครับ
อ้าว เรามาโยนให้ปิยะ
เออผมไอคนนี้โยนให้ปิยะ เด็กไอ้เด็กโยนงานด้วยว่ะ
เฮ้ยมัดไงวะ
นี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
เอาเนาะ นึกว่าขึ้นไปนู่นแล้ว
ต้องตี ตีกลาง กลาง
เป็นทหารก็
กูนั่งร้านไทย
ให้มันเข้าไปนี่เลย
ไม่ใช่ดีกว่า เดี๋ยวใส่ข้อสั้นมาแตกแน่
หัวก็พอหัวก็พอ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก มัน safety belt มันอยู่สูง ขาขวาก้าวไปก้าวหนึ่ง ขาขวาก้าวเข้าไปรูหนึ่งพอดี อันนั้นแหละโอเค safety belt คล้อง
เฮ้ยไอ้ดินไปไหนวะ
มึงไม่ต้องมาบอกกูหรอกมึงสั่นมึงก็อย่าสั่นดิ พอยืนได้ตำแหน่งปุ๊บยืนให้มันสบายๆมันก็จะหายสั่นแล้ว
จานมันแน่นได้แค่นี้
ก็ขยับเอาสิ ยืน